สวัสดีครับพี่ๆวันนี้จะพามาชม รูปหล่อ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดหลังหนังสือนะครับหล่อโบราณ มีตะเข็บนะหน้าหลัง มาลงกล้องดู ชัดเจนมาก คมมากใบหน้า ดูหูหูเป็นหูเลย เป็นสันเลยนะ เราดูคราบแคลไซต์ที่มันเกาะอยู่ คือเป็นชั้นเป็นชั้นเลย บ่งบอกถึงความเก่า ดูมือหลวงพ่อคมเลยนะ นิ้วพ่อหลวงพ่อดู จีวรคมมาก คมทุกจุด พระหล่อใช่ว่าไม่คมนะ พระหล่อก็คมนะ ดูบัวเด้งๆ ดูคราบที่มันเกาะอยู่บนผิว จีวรพ่อเป็นสันเป็นริ้วๆเลยเห็นไหม <coughs> จีวรนี่เป็นริ้วเลย แล้วดูคราบที่มันเกาะ แคลไซต์พวกนี้ต้องใช้เวลานะถึงจะเกาะอย่างนี้ คราบเบ้ายังมีอยู่เลยเห็นไหม มาดูข้างหลัง น่าจะเป็นหล่อโบราณนะ เพราะหล่อบุ๋มหล่อไม่เสมอ แต่ตัวยันนี้เด้งมากเลย ตัวหนังสือนี้เด้งมาก เด้งมาก เป็นสันขึ้นมาเลยเห็นไหม เป็นสันสันสันขึ้นมาเลย ให้ดูข้างๆมันมีตะเข็บหน้าตะเข็บหลังตะเข็บกลางเห็นไหม ตรงกลางมีตะเข็บ มีบล็อกหน้าบล็อกหลังประกบกันแล้วก็เท นี่ก็มีเห็นไหมรอยบล็อก <coughs> สวยดีเห็นคมดี แล้วความเก่าก็ได้ด้วย ไม่น่าเพราะ เป็นริ้วๆเลยนะเม็ดตาเม็ดตาเป็นเม็ดเลยนะ ดูปาก ถือว่าสมบูรณ์มากองค์เนี่ย ไม่โดนเลยจมูกจมูก โดนสัมผัสแต่ไม่โดนกระแทกนี่รอยรอยมือคน ลื่นเหมือนกัน บัวเลย สวยเลย ได้ดูข้างหลังทีนึง แม้จอบบุ๋มๆไปหน่อยเห็นไหม หลังจะไม่เสมอ น่าจะเป็นหล่อโบราณนี่ก็หล่อไม่เต็มไม่เป็นตะปุ่มตะปุ่ม เป็นหลุมหลุมหลุมอยู่ เทไม่เต็ม โอเคครับไว้แค่นี้ก่อนนะครับพี่ๆติชมได้นะครับชอบไม่ชอบ สวัสดีครับ เรื่อยๆมาเรื่อยเลยแบบนี้ว่าปื้ดปื้ดไอ้ห่าเอ้ย